มาทุกคน เริ่มเกมแล้ว นะขอขยับหน่อยมันมีการมา เปิดก่อนได้เปรียบนะคะเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ <chuckles> ยังไม่จัดการกับใครทั้งนั้นนะคะตรงกลางทำอะไรเอ่ยตรงกลางยังแย่งมานากันอยู่แล้วก็มีการลุมนะคะมีการลุมกันอยู่บ่อมานานะคะตอนนี้ไม่สนอีก2คนนึงอีก2คนนึงอะไรอีก2คนไม่สนใจอะไรนะคะขอต่อยป้อมต่อยจนเหลือ 0% ไปแล้วนะคะฝั่งสีน้ำเงินขอมั่งเอ๊ะ อ๋อมาป่วน <laughs> อ๋อมาป่วนไม่มีอะไรนะคะมาป่วนเฉยๆ <laughs> ยังคงอยู่ที่ 100% อยู่นะคะทางฝั่ง My Dream นะทางฝั่ง My Dream นะคะสีแดงนะ ตอนนี้คือฝั่ง วีแบแบนะคะคือยังไม่เอานะคะอาจจะรอช่วงเวลานาทีสุดท้ายเลยก็ได้นะ ตอนนี้คือขอเก็บคนก่อนขอเก็บคนขอวัดคนแบบเดี่ยวๆกันไปก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้จังหวะดีมากนะ เสียดายโดนคว่ำหัวไปซะก่อนนะคะ <chuckles> เลือดเหลือน้อยมาก จังหวะนี้โห ฝั่งสีฟ้าไหวไหมคะทางฝั่งน้องหมีไหวไหม <chuckles> เรามีการเก็บของเก็บอะไรเก็บรอไว้ละมาฉันรอละฉันรอเวลาใช่ไหม <chuckles> มีแบบเดี่ยวๆนะคะเดี่ยวๆอยู่นะคะไม่ให้เดี่ยวแล้วตอนนี้จังหวะนี้ต้องลุมแล้วนะคะ มุมกล้องเวียนหัวมากเลยค่ะทีมงาน <laughs> คือเขาไม่ค่อยชอบดูแนวมุมกล้องนี้มุมกล้องเวียนหัวมากเลยค่ะ <chuckles> ว่า ยังคงแบบตีกันอยู่นะคะทางฝั่งวีแบแบไม่ทำป้อมเลยค่ะมีคนไม่ทำป้อมค่ะคุณครูเริ่มทำป้อมกันแล้วนะคะพยายามตีเสมอ <clears throat> ตีเสมออยู่นะคะทางฝั่งสีแดงก็ไม่น้อยหน้านะคะต่อเลยต่อเลย ยังต่อเนื่องอยู่นะคะยังต่อเนื่องอยู่นะฝั่งสีน้ำเงินเอ้ยยังฝั่งสีแดงฝั่งสีแดงเมื่อวานก็พูดผิดๆถูกๆอย่างเงี้ยแหละ ประกาศคนชนะผิดด้วยเมื่อวานอะ <chuckles> CCE ไม่มีความเตรียมความพร้อมเลยครับ <chuckles> ทางฝั่ง My Dream นะคะตอนนี้ 95% นะคะได้ทำป้อมไปได้นะ เอ๊ะหรือฝั่งสีฟ้าเขา ยังไงนาทีสุดท้ายใช่ไหมจังหวะนี้ได้จังหวะแล้วไปทำป้อม สอยสอย สอยสอยสอยยังไงให้มันลดอ่ะ <chuckles> เอ้ยมาแล้วเริ่มขึ้นขึ้นขึ้นลงลง <chuckles> มันมีคนมาขวางนะคะและเก็บไปได้นะคะถอยป้อมต่อถอยป้อมต่อมันต้องขึ้นแล้วแล้วทำไมมันยังลงอยู่อีกไม่เปิด2เอ๊ะเปิดยังไงคะเปิดตรง option หรอ เปิดไงอะ รบกวนสอนเขาหน่อยเปิดยังไง มันต้องก่อนเข้าห้องใช่ไหมคะ เขาขอโทษ เขาไม่รู้เหมือนกันน่ะ <chuckles> เขาเพิ่งดู PVP ครั้งแรกอะ <laughs> คือบอกกันได้นะคะ คือเขาเพิ่งจะดูมันครั้งแรกเหมือนกัน เออ เป็น CCE ที่ไม่เล่นเกมนี้เลย งงเหมือนกันนะคะ งงเหมือนคุณอ้ำนั่นแหละค่ะ เออ <chuckles> บอกกันได้นะคะว่า เฮ้ย มันต้องกดตรงไหน อะไรยังไงก่อน เออ จะได้ทำเป็นนะคะ <chuckles> ทุกคนจะได้ เออ แบบอยากดูตรงไหน เราจะได้นี่ได้ แต่ถ้ามันแบบ มันอยู่ใน setting ของฝั่งหัว เขาเรียกอะไรนะ ฝั่งของ เออ นั่นแหละ นะคะ ถ้ามันต้องเป็นหัวห้องทำนะคะ คือเขาก็ทำไม่ได้ เอาล่ะ 1 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ เปิดกล้องหน่อยครับ จะได้โดน <laughs> เดี๋ยวนะ คือกล้องเขายังไม่เคย setting เลยอะคุณ 1 2 3 I love you ใช่ไหม เออ หรือมันเป็น 1 2 3 I love you <chuckles> เอาแบบไหน เออ คือเขายังไม่เคย setting กล้องเลยอะ เอาไว้ว่ารอ แล้วก็รอก่อนนะ <chuckles> รอก่อนนะ <chuckles> เออ โดน donate เขาก็ยังไม่เคยทำนะคะ เอาไว้เดี๋ยวถามคนที่มีโดน donate ช่องนะคะ <chuckles> ว่าเขาทำกันยังไง <chuckles> ขอไปศึกษาแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เออ มีคนต่อเวลานะคะ ต่อเวลาเพิ่มนะคะ เอาล่ะ อุ๊ย ตอนนี้ฝั่งน้ำเงิน หันมาอีกทีฝั่งน้ำเงินกลับมานำแล้วนะคะ เออ ฝั่ง My Dream ฝั่ง My Dream ไม่ยอมแพ้นะคะ ทำป้อมเหมือนกันนะ เออ และตอนนี้ เฮ้ย สูสีมาก 2% เอง นิดเดียวเองทุกคน 4% โอ้โฮ ไม่ห่างกันมากนะคะ ทำป้อมตีแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็ขึ้น ไอ้จังหวะนี้ลุ้นมากๆ 30 วินาทีสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ยื้อๆ อุ๊ย กลายเป็นว่า เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตอนนี้ โอ้โฮ ฝั่งสีน้ำเงินทำป้อมไปได้เยอะมาก และ My Dream My Dream ต้องมาทำแล้ว 10 วินาทีสุดท้าย My Dream กำลังมาหรือเปล่า จังหวะนี้ เออ มันต้องทำแล้ว เฮ้ย มันทำไม่ได้ <chuckles> และ เอ้ย เป็นฝั่งวีแบแบชนะ My Dream ไปนะคะ ในรอบแรกนะ โอ้ย แบบมิดหลอดเลย <chuckles> เอาล่ะ ถึงแม้แบบบางมุกเขาจะต่อไม่ได้นะคะ เออ เป็นคนที่ชอบคนเล่นมุกนะคะ <chuckles> มันดูขำๆดีแบบ เออ แบบเล่นมุกให้มันชีวิตมันดูมีอะไรบ้าง นี่เปิดมาไม่เอาป้อมเลย มีคนไปเอาป้อมแล้วนะคะ ตรงฝั่งของ My Dream นะคะ เริ่มต้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ และตรงกลางก็คือใส่นัวกันนะคะ ใส่นัวกัน เออ สรุปเราก็ไม่ได้เปิดมานาดูนะคะ เปิดมานาดูยังไงเอ่ย <laughs> เออ มา เอาไว้ เดี๋ยวนะ เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำคลิปย้อนหลังให้นะคะ เอาไว้ลงช่องเผื่อใครอยากมาดูอะไรที่ตัวเองทำอะไรปั๊มๆเป๋อๆ <laughs> ทรงนี้เอาจริง เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ เออ ทุกคนใจเย็นๆกันนะคะ เดี๋ยวไว้เขา เออ แล้วเขาไม่ค่อย stream ด้วยนะ แล้วเขาจะทำกล้อง <laughs> เออ <chuckles> เอาล่ะ ตอนนี้ทางฝั่ง My Dream นะคะ ตีป้อมไปจนถึง 100% เหมือนรอบแรกเลย คือเขาต้องมีอะไรไว้ในใจ ใช่ไหม สเต็ปในใจถูกไหม และยังคงเดิมนะคะ ทางฝั่งของ วีแบแบนะคะ ไม่ทำป้อมในช่วงรอบแรกนะ ก็คืออาจจะรอช่วง 30 วินาทีสุดท้ายนะคะ ปิดแข่งไปก็ได้ค่ะ เปิดกล้องอย่างเดียวก็ <laughs> ทุกคนไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ <chuckles> เออ มันไม่ได้นะคะ คือ <chuckles> มันเป็นงานเป็นการ <laughs> เออ ดูแข่งก่อนนะคะ เออ ช่วงนี้ก็ดูแข่งไปก่อนนะคะ เอาไว้ มันมีอะไรที่แบบว่า เดี๋ยวไว้รอแบบช่วงของ War เออ รอช่วง War นะคะ เผื่อมันจะแบบว่าไลฟ์หลายวันหน่อย เออ เขาจะได้เปิดกล้อง <chuckles> เออ ถ้าอันนี้ก็ดูอันนี้ไปก่อนนะคะ PVP เนาะ เออ มากลับเข้าเรื่องทุกคนกลับเข้าเรื่องนะคะ กลับเข้าเรื่อง <chuckles> ตอนนี้ทางฝั่ง วีแบแบ เกือบลืมแล้ว อาจจะพูดชื่อผิดอีกแล้วนะ เออ ทางฝั่งวีแบแบก็แอบมีไปทำป้อมกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังคงใส่นัวกันอยู่นะคะ ยัง 1-1 กันอยู่เนาะ มีใครมานัวอะไรหน้าป้อมอะไรเนี่ย ไปแล้วนะ เป็น My Dream นะคะ ที่ยังคง 100% อยู่นะคะ สำหรับฝั่ง damage ของเขานะ เออ damage ในป้อมนะคะ ไม่ใช่อะไร เอ้ย โห ใครไปตีอะไรอะ แรงจังเลย ทำไมอะ มันตีกลับมาได้ยังไง <chuckles> มันตีกลับมาได้ยังไง มันพลิกแป๊บเดียวพลิกมาเลยอะ <chuckles> เออ มา เฮ้ย จังหวะนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย เลือดเหลือน้อยไม่ได้แปลว่าจะแพ้นะ <chuckles> ขอเติมมานา <chuckles> มีคนขอเติมมานาก่อนนะ เออ มาดูไม่ทันเสียใจจังเลย แหละ มี1คนอยู่ตรงนี้ เขาไม่เอา <chuckles> เขาบอกทำไปเลยป้อมอ่ะ <chuckles> โดนเก็บไปแล้วนะ ทำไปเลยป้อมอ่ะ ทำไปเลย อ่ะ มาอีกรอบนึง กลับมาอีกรอบนึง อ่ะ ดูซิว่าเขาจะเอาไหม <chuckles> เออ มา จังหวะนี้ต้องไปแล้วแหละ <chuckles> เนี่ย พาโลกหมดเลย <chuckles> เนี่ยแหละ เรา เอ้ย เราอะไร เรา <chuckles> เราบอกว่าเราจะไม่โลกนะคะ เออ เราโลกแล้วนะคะ เริ่มโลกแล้ว เราไม่รู้เราจะไปต่อกันยังไงมา กลับเข้าเรื่อง กลับเข้าเรื่องนะคะ ฝั่งสีฟ้านะคะ ตอนนี้ My Dream นะคะ ยังคงนำอยู่นะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาเหลือเฟือเยอะแยะนะคะ ตีกันไปก่อนนะ <chuckles> ตีกันไปก่อนนะทุกคน เออ มีอะไรก็ทำกันไปก่อนนะคะ เออ ได้1คนละอีกคน1คนเอ้ยนิดเดียวโอ้โหน่าจะไม่ได้แล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนี่คือกลับบ้านแล้วไปแล้ว เอ้ย My Dream หรือว่า รอบนี้ My Dream จะชนะหรือเปล่าเหลือเวลาอีก1นาทีสุดท้ายนะ My Dream ก็คือแบบ ต้องกันบ้านเอาไว้นะคะแล้วก็กันยื้อกันยื้อไว้นะกันยื้อไว้กันยื้อไว้ <laughs> กันยื้อไว้ ตีเสมอนะต้องตีเสมอ ไม่เอานะอย่าเพิ่งจบเร็ว เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อวานไม่เอานะเออจังหวะนี้ดีนะคะจังหวะนี้ดี จังหวะนี้ดีกันบ้านไว้ได้จังหวะนี้ดีมาก มีคนต่อเวลานะคะใครต่อใครต่อก็ต่อทำไม <laughs> เออยังคงนำอยู่นะคะทางฝั่ง My Dream แม้จะต่อเวลาอยู่นะคะยังคงรักษาทีมเอาไว้ได้อยู่นะเออรักษาฟอร์มไว้ได้อยู่ จังหวะนี้คือซ้ำศพนะมีกันอยู่2คนซ้ำศพกันไปเลย <laughs> เออมี1-1นะคะ1-1นะเออมาสิ มาแล้วเพื่อนเกิดละเออเพื่อนเกิดแล้วได้เวลาเพื่อนเกิด <laughs> เอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้วนะจังหวะไม่ดีเลยนะคะ My Dream นะคะตอนนี้ ลองมาตามแล้วนะคะ เอ้ยโอ้โหแรงเกินแรงไปแรงมาก ลองทำเวลาแล้วนะคะตอนนี้เหลือ15วินาทีสุดท้ายแล้วเอาแล้วไงแล้ว My Dream เอ๊ะหลุดหรือเปล่าน่ะ ไปเดินวนๆ <laughs> 10วินาทีสุดท้ายนะคะ My Dream ตอนนี้นำอยู่นะ 61% เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง <laughs> แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น My Dream ชนะในรอบนี้ไปนั่นเองเอ้ยเกือบไปแล้วโห <laughs> นึกว่าจะเกมจะจบไปแล้ว บ้าบอจริงเลย <laughs> ลุ้นใจจะขาดนะคะ ตอนนี้ฝั่ง My Dream อยู่สีแดงและ วีแบแบอยู่สีฟ้านั่นเอง ติ๊ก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 การแข่งท่านดูเยอะขึ้น นั่นนี่การแข่งหมายถึงว่าดูเป็น professional ใช่ไหม <laughs> แต่สนุกอยู่นะ one shot ท้ายใช่แอบลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะเออ เดี๋ยวนะมากลับมาที่เกมนะคะตอนนี้ฝั่ง My Dream เอาอีกแล้วนะคะขอนำไว้ก่อนเลยที่ 73% เลยนะ ตอนนี้ ยังคงใส่นัวอยู่ที่ป้อมมานานะคะฮิวมานาไปตีกันไป เออ วีแบแบวีแบแบคะดูป้อมด้วยค่ะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ My Dream ดูป้อมด้วยค่ะตอนนี้เหลือ 63% นะคะแต่ก็ยังนำอยู่ดีนะคะเออ อุ๊ยใครทำอะไร <laughs> ใครทำอะไรอ่ะ <laughs> เออเอาแจ้งเตือนนี้ออกไปได้ไหม ทีมงาน มันบัง <laughs> และตอนนี้ อ้าว กลายเป็นว่าพลิกนะคะ ฝั่งบีแบแบขอทำป้อมยาวเลย ตอนนี้ได้ 70% เลยนะคะ ใคร โอ้โห สายฟ้าลงมาไม่ถูกจังหวะเลย <laughs> เอ้ย แล้วสายฟ้ามันเป็นเซต เอ๊ะ เอ๊ะ War นี้มันไม่สนุก <laughs> รอดูภาค War ทัวร์ อ๋อ ได้เลย เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะมีขึ้นหรือเปล่า แต่น่าจะได้ขึ้นนะ <laughs> น่าจะได้ขึ้นดูนะ ถ้าทีมงานไม่แย่งนะคะ ตอนนี้กลับมาสูสีกันอีกแล้วนะคะ ทางฝั่ง บีแบแบและ My Dream นะคะ มีความห่างกันนิดๆหน่อยๆเอง จริงๆนะ รอบแรกมันต้องไปทำป้อมหรอกตีกันเนี่ยแหละ <laughs> แล้วค่อยไปทำป้อมช่วงสุดท้ายก็ได้ มา ไม่ได้เข้านะคะ ไม่ได้เข้า ไม่ได้ทำ ใครทำป้อมเนี่ย ฝั่ง My Dream เอ้ย มันพลิกกลับมาได้ยังไง ใครไปตีอะไรแรงอะไรขนาดนั้น <laughs> เอ้ย ยังไม่ทันได้ดูเลย ไปตีอะไรแรงจัง ยังคงหมุนๆวนๆนะ เอ้ย หลบไม่ทัน โอ้โห โดนเก็บไปแล้วนะ เสียดายจริงๆ เฮ้ย เหมือนจะมีใครแอบเข้าไป เอ้ย โห เลือดน้อย เลือดน้อยก็ป่วนได้ ตอนนี้ยังคงนำอยู่นะคะ ยังคงนำอยู่ ขอมาทำ <laughs> ขอมาทำป้อม My Dream มาทำป้อมนะคะ หรือว่ารอบนี้ ฟอร์ม My Dream จะมาหรือเปล่า เดี๋ยวนะ <laughs> โดนกลับมาตีอีกแล้วนะคะ เราขอดูหน่อย เอ้ย อย่าดัง อย่าเพิ่งดังสิ Discord <laughs> ขัดสมาธิเดี๋ยวโลก <laughs> จังหวะมาแล้วนะคะ จังหวะมาแล้ว เดี๋ยวคงได้ทำป้อมต่อนะคะ ตรงนี้ยังมีคนป่วน มีได้ของมาด้วย <laughs> สูสีกันมากนะในจังหวะนี้นะคะ ครึ่งแรก สูสีมากๆ พลิกกันไปพลิกกันมา โห <laughs> มันแรงเกิน นี่ขนาด status คุณเท่ากันนะ คุณไปทำอะไรกันมา <laughs> ยังคงป่วนนะคะ ยังคงมีคนป่วนอยู่นะคะ ของก็ดีนะคะ มีแบแบตอนนี้ เอาแล้ว My Dream My Dream ขอทำมั่งนะคะ ขอจังหวะมั่ง เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> มั่วไปหมดเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย โห โดนเก็บหรือเปล่า เกือบโดนเก็บคู่นะ จังหวะเมื่อกี้ เอาละ 1 นาทีสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ฝั่ง My Dream นำอยู่นะคะ แล้วเขาจะกันป้อมได้หรือเปล่า และเขานะ <laughs> แล้วมา มีเพื่อนมาช่วยแล้วทุกคน เพื่อนเกือบตาย <laughs> เพื่อนเกือบตาย เพื่อนมาช่วยเพื่อนเกือบตาย จังหวะนี้นะคะอพอลโลคุณจะทำได้หรือเปล่าโอ้โหอีทีเดียวนะคะอีทีเดียวนำกลับมานำนะคะตอนนี้เหลือต่อเวลาอีกแล้ว <laughs> ต่อเวลาอีกแล้วนะ มา มันต้องชนะแล้ววะใช่ไหม ตอนนี้ลุ้นเฮ้ยโอ้ยยังไง ตอนนี้ลุ้นนะคะบีแบแบจะทำได้หรือเปล่าวิ่งไปแล้ววิ่งตรงวิ่งตรงคุณวิ่งตรงไปเลยเออ ไม่โดนนะโดนเฉียดๆนะเฉียดๆนะเออตอนนี้นำแล้วนะคะเหลือ30วินาทีสุดท้ายนะ ไหวหรือเปล่าตอนนี้ไปแล้วนะคนทำป้อมไปแล้วนะ เพื่อนๆรักษาฟอร์มไว้เอ้ย <laughs> รักษาฟอร์มไว้นะคะฝั่งบีแบแบ <laughs> ห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้น20วินาที ได้หรือเปล่าหรือว่าไมดีม10วินาทีสุดท้ายสูสีมากเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยหรือ5 4 3ไม่มีใครทำไม่มีใครทำป้อมเอ้ยนิดเดียวและโอ้โห เสี้ยววินาทีสุดท้ายนะคะเป็น My Dream ที่ชนะไป แล้วไม่ได้ดูด้วยนะเออเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้า เอ้ย